ไทยยึดภูมะเขือได้ 100% ในขณะที่ลาวโดนลูกหลงกระสุนปืนใหญ่ 10 ลูก ชาวบ้านเปิดเผยคลิปภาพเครื่องบินกริพเพนของไทยกำลังบินอยู่เหนือน่านฟ้าในที่แห่งหนึ่ง ตามคลิปภาพที่ปรากฏได้บอกว่า กำลังออกบินเพื่อไปปฏิบัติการ นี่เป็นคลิปภาพจากแหล่งข่าวชาวพม่าครับ คาดว่าคงเป็นแรงงานในท้องถิ่นที่ได้มีการบันทึกคลิปภาพเหตุการณ์ที่สำคัญในเช้าวันนี้ 26 กรกฎาคม 2025 ยังไม่มีการรายงานจากกองทัพไทยครับว่า เครื่องบินกริพเพน ที่เคยบินโชว์ก่อนหน้านี้ ในเช้านี้ได้ปฏิบัติการออกบินเพื่อทำการปฏิบัติการในพื้นที่สำคัญที่มีการสู้รบกันอยู่ในขณะนี้หรือไม่ เพราะว่าในช่วงเช้ามืดของวันนี้ นาวิกโยธินกองทัพเรือราชนาวีไทยได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ กลุ่มทหารกัมพูชาที่บุกรุกเข้า3พื้นที่ในเขตจังหวัดตราด ยังไม่มีการรายงานอย่างชัดเจนว่ากริพเพนได้ออกปฏิบัติการหรือยังแต่ชาวบ้านเห็นบินคู่กันไป2ลำครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้ชาวกัมพูชาได้ยืนมองกลุ่มควันสีขาวสีเทาที่พวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าหลายสิบเมตรจากการที่กองทัพไทยปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายทางทหารในฝั่งกัมพูชา ประมาณ 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาในเช้าวันนี้ครับ 26 กรกฎาคม 2025 ในฝั่งกัมพูชา และในเช้าวันนี้ก็มีรายงานว่าบริเวณปราสาทเขาพระวิหารมีเสียงการยิงปะทะกันระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง
បាញ់ហើយ បាញ់គ្នាហើយ ចុយម៉ែ ពាត់លន់ ដល់ក ចុយម៉ែ លន់ ហោះលើដបូលផ្ទះ មក ហើយផ្អើល ពេញភូមិ គ្នា អើយ
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่
បាញ់ហើយ បាញ់គ្នាហើយ ចុយម៉ែ
รอบๆปราสาทเขาพระวิหาร
ពាត់លន់ ដល់ក
ได้บันทึกคลิปภาพเหตุการณ์เอาไว้ครับ
ចុយម៉ែ លន់ ហោះលើដបូលផ្ទះមក
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้ครับ
ហើយផ្អើល ពេញភូមិ គ្នា អើយ
26 กรกฎาคม
បាញ់ហើយ បាញ់គ្នាហើយចុយម៉ែ
2025 บริเวณปราสาทเขาพระวิหาร
ពាត់លន់ ដល់ក
ตามการรายงานได้ระบุว่า
ចុយម៉ែ លន់ហោះ លើដបូល ផ្ទះមក
การสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนัก
ហើយផ្អើលពេញភូមិ គ្នា អើយ
บริเวณพื้นที่รอบปราสาทเขาพระวิหาร
បាញ់ហើយ បាញ់គ្នាហើយចុយម៉ែ
บริเวณภูเขามะเขือที่อยู่ใกล้ๆกับปราสาทเขาพระวิหารนั้น
ពាត់លន់ ដល់ក ចុយម៉ែ
ตามการรายงานอย่างเป็นทางการจากกองทัพไทยได้รายงานว่า
លន់ ហោះ លើដបូលផ្ទះមក ហើយ ផ្អើលពេញ ភូមិ គ្នា អើយ បាញ់ ហើយបាញ់
ทหารไทยสามารถยึดภูเขามะเขือได้แล้วสมบูรณ์แบบ 100% พร้อมกับได้นำธงชาติไทยไปปักไว้บนภูเขามะเขือ สำหรับสมรภูมิการสู้รบบริเวณปราสาทตาควายนั้นนักวิเคราะห์อิสระได้รายงานว่า สมรภูมิการสู้รบบริเวณปราสาทตาควายนั้นค่อนข้างที่จะเป็นสนามรบที่ค่อนข้างยากครับ เพราะว่าที่นั่นเอง ทางเข้าจากฝั่งกัมพูชานั้นสามารถเข้าไปยังปราสาทตาควายได้อย่างง่าย ส่วนทางเข้าจากฝั่งไทยนั้นเข้าไปได้ยากครับ ดังนั้นการปะทะกันเมื่อวานนี้ช่วงเช้าก็มีรายงานว่าทหารไทยเสียชีวิตจำนวน 3 นายที่บริเวณปราสาทตาควาย การสู้รบกันในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชา ตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 25 กรกฎาคม 2025 ทางการลาวได้ออกมาประกาศว่า ลาวได้รับผลกระทบจากกระสุนปืนใหญ่ 10 ลูก ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นกระสุนปืนใหญ่จากฝ่ายไหนครับ กระสุนปืนใหญ่ไม่ทราบฝ่ายทำให้ร้านอาหารในพื้นที่เมืองมูล แขวงจำปาสักได้รับความเสียหาย สวัสดีครับ